รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับบริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน ลูกอม Fisherman's Friend รสมิ้นท์ สวัสดีค่ะ รายการระเบียงบุญเช้าวันนี้ เราจะมีการสวดมนต์ไหว้พระ มีปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะจากสองพระอาจารย์ มีหลักธรรมนำชีวิตจากฆราวาส และท้ายสุดสุดท้าย มีการแผ่เมตตาด้วย เราไปเริ่มต้นปฏิบัติกันเลยนะคะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยังเกณฑ์จิเวตังอิทวาหุรังวาสัก สุวายังรัตนังปเนตังนะโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุ ทิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถา
จักขาส
กยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิ
ติเกน
เจอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจ
นะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิ
มา
นันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวท
จติอิธรรม
ปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลา
อัตสตัง
ปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทา
กินาย
ยาสุขตาสสาวกาเอเตสุเทนานิมหาพลานิอิธรรม
ปิสัง
เครัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจ
นะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสาทานเหนนิก
กา
มิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไค
หรัตถามุทาน
เนพุติงพุนชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตัง
เอ
เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนัง
ปุรานัง
นวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณ
หิฉัน
ทานิพันติเทรายถายัมปฏิโพอิธรรมปิสังเครัตนัง
ปเนตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ เซเว่น Delivery นอกจากจะได้สิริมงคลจากการสวดมนต์แล้ว เราก็ยังจะให้ทุกท่านได้เป็นผู้มีปัญญากันต่อ ด้วยการปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะจากสองพระอาจารย์ กับสองหัวข้อธรรมที่เข้มข้น ขอเชิญตั้งใจรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
เจริญสุขท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน เป็นเวลาบรรยายธรรมหรือว่าฟังธรรมสำหรับพลัง หรือประโยชน์ของสติ ตัวสตินี้จะให้มีแต่จะให้แต่คุณอย่างเดียวก็คือมีคุณไม่ได้ให้โทษ แต่นั้นแหละ เราทั้งหลายไม่ค่อยใช้จะทำยังไงต้องต้องขอรณรงค์ให้ทุกทุกท่านมาใช้สติกัน สติก็คือการ ก็คือความแล่นเร็วเพื่อจะสกัดกั้นสิ่งไม่ดี ซึ่งมาอยู่ในจิตใจของเรา ก็คือหมายก็ว่าเราเป็นร่างทรง ให้บาปอกุศลมาอยู่ในจิตใจของเราทำให้เราไม่ดีก็เป็นได้ แต่ว่าถ้าตัวสตินั้นเป็นตัวขับไล่นั่นเอง ในการเจริญสติ ถ้าเรามีการเจริญต่อเนื่องเราสามารถสกัดกั้นเรื่องบาปอกุศลไม่มีแน่นอน แม้แต่ว่าสิ่งไม่จำเป็น อย่างเราทั้งหลายสมมติว่าตอนเย็นเราทานกาแฟ ทานกาแฟเสร็จแล้วไม่ได้ไม่ได้ล้างแก้วให้สะอาดตอนเย็นไม่ได้คว่ำเข้าที่ ถ้วยกาแฟ เสร็จแล้วพอตื่นขึ้นมาตอนหัวตอนหัวรุ่งประมาณตีสี่ครึ่งหรือตีห้า ที่ไหนได้ฟ้าแก้วกาแฟหรือถ้วยกาแฟนั้นไปล้าง ในแก้วกาแฟนั้นอย่าลืมว่าต้องมีมดแน่นอน แล้วเราก็ดูแล้วมืดมืดสลัวสลัวไม่ได้ดูให้ดีเลยในที่สุดมดก็ถูกล้างไปไม่รู้เท่าไหร่เลยที่จริงเราไม่ได้มีเจตนาเลย ไม่ได้มีเจตนาฆ่าสัตว์แต่ว่ามดตายโดยไม่จำเป็น อีกอย่างหนึ่งอย่างเราปิดประตูก็ดีปิดหน้าต่างก็ดีถ้าผู้ที่มีสติ และรู้ว่าเราปิดประตูความปิดหน้าต่างถ้ามันนูนเราไม่ได้ปิดแรงมันก็ไม่ต้องทับจิ้งจกตายแต่นี่แหละเพราะเราขาดสตินะทับจิ้งจกแบนไปแล้วก็มี ที่จริงไม่ได้มีเจไม่ได้มีเจตนาแล้วไม่บาปเท่าไหร่แต่ถึงก็เป็นบาปถึงเราไม่เจตนาสัตว์ก็ตายไม่เจตนามดก็ตายไม่เจตนาจิ้งจกก็ตายดังนั้นผู้ที่เจริญสติมีสติอยู่ตลอดเวลาย่อมจะหลีกเลี่ยงต่อต่อสิ่งนี้ได้ทำบาปโดยไม่จำเป็นก็ย่อมจะไม่มีเกิดขึ้นในการกระทำนั้นๆวิธีปฏิบัติในการเจริญสติก็อยากให้ตั้งหลักนั่นแหละ ตั้งหลักเหมือนกับเราหยุดนิ่งถ้าเราหยุดนิ่งเรายืนอยู่แล้วแล้วมันสามารถได้แล้วไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลังถ้าไปข้างหลังแสดงว่าจิตใจหดหู่ถ้าไปข้างหน้าแสดงว่าต่อสู้เราไม่ต่อสู้อะไร ไม่ต่อสู้อยู่ระหว่างกลางอุเบกขาอุเบกขาคือตัวตั้งหลัก ถ้าเราตั้งหลักได้นี่เป็นไงบ้าง ตั้งหลักได้ก็เรามีหลักตัวสติทำให้เรามีหลักไม่เอ็นเอียงไปทางทางซ้ายทางขวาข้างหน้าก็เราไม่ไปข้างหลังก็เราไม่ข้างข้างหลังก็เราไม่ถอยไปเราอยู่เฉยๆอย่างนี้สติทำให้เรามีตั้งหลักได้ผู้ที่ตั้งหลักอย่างนี้แล้วเป็นไงบ้างก็มีคำตอบ พูดง่ายคำตอบรออยู่ข้างหน้านั่นเองผู้ที่จะหวังคำตอบซึ่งรออยู่ข้างหน้านั้นก็จะแสดงมาจากการเจริญสติ แต่นี้วิธีการก็คือเจริญสตินั่นแหละนั้นเป็นหลักสำคัญก็ขอให้ทุกท่านเจริญสติโดยการตั้งหลัก ตั้งหลักคือตั้งคิดอย่างที่คนโบราณเหมือนกับว่าจะดื่มน้ำเนี่ยเขาต้องสาดน้ำขึ้นไปบนหลังคาก่อนแล้วก็ใช้อะไรรับแล้วค่อยดื่มมันแสดงว่าถ้ารีบดื่มเนี่ยมันจะสำลักก็ได้นี่คือเหมือนกันต้องตั้งหลัก ตัวตั้งหลักแล้วก็ความความเสียหายก็จะไม่เกิดขึ้นมีแต่ความสุขความเจริญพูดง่ายมีแต่ความสุขทั้งตนเองและผู้อื่นพอได้รับความสุขไปด้วยนั่นเองดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านเจริญสติไว้ตัวการเจริญสตินี่แม้แต่เรื่องระส่ำระสายกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงกับเพื่อนบ้านใกล้บ้านเรือนเคียงกับผู้ร่วมงานอะไรต่างๆนั้นไม่ว่าผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยย่อมจะมีความ ยับยั้งอะไรได้หลายอย่างเหมือนกับสติอาจจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับกันชนก็ได้ กันชนรถไม่มีกันชนถ้ากระทบกระเทือนถูกชนก็ มันก็กระทบหนักแต่ถ้าเรามีกันชนเป็นไงบ้าง กระทบจริงแต่ว่าไม่หนักไม่หนักไม่อันตรายกับตัวรถเพราะตัวเพราะตัวสติเป็นตัวกันชนแสดงว่าสติเป็นตัวเผชิญหน้าเสียเองก็ไม่ได้รับอันตรายเผชิญหน้าแต่เขาไม่ได้รับอันตรายอะไรตัวเราก็ไม่ได้รับอันตรายดังนั้นขอทุกท่านเจริญสติไว้ต้องต้องคือพูดง่ายว่าต้องคิดนั่นแหละแต่จริงจิตนั่นเป็นตัวคิดแต่จิตเป็นตัวคิดที่คิดได้มันต้องมีสติแต่ว่าถ้าคิดผิดคิดไม่ได้มันก็ต้องขาดสตินั่นเองตัวขาดสติมันก็คิดไม่ทันที่จริงมันคิดทันกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าไม่ได้ใช้สติก็เลยกลายเป็นว่าคิดไม่ทันหรือไม่ทันคิดก็แล้วแต่ไม่ทันคิดมันก็ไม่ถูกต้องเราต้องทันคิดทันคิดก็มีสติมาช่วยคิดเหมือนกับสตินะมี เหมือนกับเป็นเหมือนกับครูอาจารย์คอยกระซิบบอกอยู่ตลอดเวลาถ้ากระซิบบอกแล้วนี่เรื่องต่างๆมันก็ไม่เรื่องต่างๆคือเรื่องไม่ดีต่างๆมันก็ไม่มีกับเราและก็ความระส่ำระสายมันก็จะไม่เกิดขึ้นก็ขอให้ทุกท่านเจริญสติดังที่พูดมาแล้วนั่นแหละตัวการเจริญสตินี้เป็นสติเป็นมีจำเป็นจะต้องปรารถนาในทุกอย่างทุกเรื่องเลยท่านยกตัวอย่างเหมือนกับกับข้าวเหมือนกับเกลือเนี่ยเราทำกับข้าวก็จำเป็นจะต้องข้าวเกลือแม้แต่ของหวานบางอย่างน้ำเชื่อมน้ำอะไรนี่น้ำกะทิต้องผสมเกลือนิดๆถึงจะมีรสชาตินั่นแหละสติเป็นตัวช่วยเสริมให้มีรสชาติให้ให้มีน้ำหนักยิ่งขึ้นเป็นสิ่งที่จำพึงปรารถนาทุกประการขอเจริญพร
เจริญพรท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคำว่าสาธุนั้นแปลว่าดีแล้วนะฮะแปลว่าดีแล้วถ้าหากว่าจิตใจของบุคคลใดหรือ มีจิตใจน้อมเข้าไปในสิ่งที่ดีที่งามไม่ว่าจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้าเราชื่นชมยินดีควรเปล่งอุทานว่าสาธุนะฮะเราเจอสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย เราควรจะพูดว่าสาธุแต่ว่าก็ต้องดูว่าคำว่าสาธุนั้นนะให้มันถูกต้องตามกาลเทศะก็พอนะฮะไม่ใช่ว่าเห็นคนตายแล้วสาธุอย่างเงี้ยไม่ดีไม่งามไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะ ดังนั้นคำว่าสาธุจึงแปลว่าดีงามแปลว่าดีแล้วแปลว่าเหมาะสมแล้วนะฮะ สิ่งใดที่บุคคลทำก็ดีสิ่งใดที่บุคคลแสดงออกมาก็ดี เพื่อจะให้จิตใจนั้นมันซึมซับก็กล่าวคำว่าสาธุแทนคำว่า แทนคำพูดที่เป็นสัมมาวาจาสัมมาคารวะ การกล่าวคำว่าสาธุนี้เป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์จิตใจตนเองและคนอื่นตลอดถึงสังคมด้วยดังนั้นเราควรจะพูดว่าสาธุบ่อยๆนะฮะ สาธุไปว่าดีแล้วสาธุไปว่าเหมาะสมแล้วสาธุไปว่าดีงามแล้วนะฮะ ท่านทั้งหลาย เมื่อเราโกรธอย่าเพิ่งตอบข้อความใครเมื่อเราดีใจก็อย่าเพิ่งให้สัญญาเมื่อเราเศร้าหนักหนาก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ อันนี้ไม่เกี่ยวนะท่านทั้งหลายคำว่าสาธุนั้นขอให้ทุกคนทุกท่าน พึง ใช้ไปในทางที่ดีที่งามที่เหมาะสม ใช้ไปในทางที่ดีที่งามที่เหมาะสมเพื่อจะให้เกิดประโยชน์ ถ้าเรา สาธุถูกที่ถูกทาง ถูกบุคคลถูกเวลาถูกกาลเทศะ มันก็จะยังประโยชน์ให้สำเร็จดังนั้นอาตมาภาพขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านได้กล่าวสัมมาวาจาด้วยการกล่าวสาธุพร้อมๆกัน หรือชวนกันกล่าวสาธุบ่อยครั้งเพื่อจะให้จิตใจของตัวเองนั้นได้ซึมซับกับสิ่งที่ดีที่งาม นะเป็นการให้กำลังใจกันเป็นการฮิวใจกันเป็นการชูใจกันนะฮะการจับมือถือแขนนะฮะการโอบไหล่แทนคำสาธุได้นะฮะ ตลอดถึงกล่าวคำที่ดีที่งามตลอดถึงหวังดีปรารถนาดีก็เป็นสัญลักษณ์ของคำแทนคำพ่อสาธุได้ถามไถ่ซึ่งกันและกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านได้ชวนกันกล่าวคำว่าสาธุบ่อยๆเพราะว่ามันแปลว่าดีแล้วแปลว่างามแล้วแปลว่าเหมาะสมแล้วแปลว่ายังประโยชน์ให้สำเร็จแล้วคำว่าสาธุสองพยางค์นี้ยังประโยชน์ให้สำเร็จนะฮะ เป็นประโยชน์ที่เรียกว่า ประยุกต์ ประหยัด และประโยชน์ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้กล่าวคำว่าสาธุไปพร้อมๆกันชวนกันกล่าวสาธุคนรุ่นใหม่รุ่นเก่ากล่าวสาธุได้ทั้งนั้นเลยนะฮะขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้ มีสติสัมปชัญญะตลอดถึง กล่าวสาธุบ่อยๆท่านจะได้บุญบ่อยๆตื่นขึ้นมาสาธุก่อนจะนอนสาธุ หรือเห็นลูกเห็นหลานทำคุณงามความดีให้กำลังใจว่าสาธุไปว่าดีแล้วลูกหลานพูดดีพูดงามกล่าวว่าสาธุดีแล้วลูกหลานทำสิ่งที่ดีที่งามกล่าวว่าสาธุดีแล้ว สามีภรรยาทำมีเสียสละมีน้ำใจต่อเราหรือต่อต่อคนอื่นเมื่อได้ยินได้ฟังว่าเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นมงคลเป็นมหามงคลเป็นอุดมมงคลจงกล่าวคำว่าสาธุ เจริญพร
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับข้าวตราชาด ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ทุกอาทิตย์ที่สองของเดือนตลอดปีนี้ทางรายการก็มีหลักธรรมนำชีวิตจากฆราวาสที่ได้รับการสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่มาให้ทุกท่านได้ติดตามดู แล้ววันนี้นะคะจะเป็นคุณฉันฉัน นามสกุลฉันฉัน เอจะเป็นท่านใดนะเราไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ หลักธรรมที่ผมใช้ในการดำเนินชีวิตปัจจุบันนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เข้าใจว่าเราสามารถบริหารจัดการจิตของตัวเองได้ เมื่อเราไม่เข้าใจเราก็ปล่อยให้ จิตประกอบอัตโนมัติ ปรากฏว่ากิเลสเข้ามาประกอบจิตแทนให้นะตัวกิเลสเองเนี่ยเขามีหน้าที่ สั่งให้เราคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วเสร็จแล้วเราก็เป็นทุกข์เมื่อเราไม่ได้บริหารจัดการจิตเองนะกิเลสมาบริหารจัดการจิตให้เราก็คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วแล้วก็เป็นทุกข์ตลอดชีวิตแต่หลังจากเรียนวิปัสสนากรรมฐานแล้วนะครับเรารู้ว่าจิตเราเนี่ยเราสามารถประกอบจิตเองได้นะครับแล้วเราสามารถเลือกเจตสิกเข้ามาประกอบจิตได้เจตสิกมีสามฝ่ายนะชั่วกลางดีเจตสิกฝ่ายชั่วชวนเราคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วแล้วเป็นทุกข์เจตสิกฝ่ายดีชวนเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วเป็นมีความสุขเมื่อเรารู้ว่าเราสามารถประกอบจิตเองได้ ช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ผมก็ประกอบจิตด้วยตัวเองทันทีที่ตื่นขึ้นมานะประกอบจิตที่เป็นกุศลเมื่อจิตเป็นกุศลเราก็คิดดีพูดดีทำดีและมีความสุขหลังจากวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตผมจะประกอบจิตเองนะครับเอาสติเข้าคิดดีพูดดีทำดีและมีความสุขไปตลอดชีวิตการที่เราจะสามารถเอาสติเข้าประกอบจิตได้ตลอดเวลานะสติเราจะต้องแข็งแรงกว่ากิเลสโดยธรรมชาตินะครับธรรมชาติกำหนดมาให้กิเลสแข็งแรงกว่าสตินะเมื่อกิเลสแข็งแรงกว่าสติทันทีที่จิตคิดกิเลสจะเข้าประกอบจิตแล้วก็ชวนกันไปคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วและเป็นทุกข์นะสติไม่สามารถเข้ามาประกอบจิตได้เพราะว่าสติ อ่อนแอนะครับไม่สามารถแข่งกับกิเลสได้ทันการที่เราจะเอาสติเข้าประกอบจิตได้เราต้องทำให้สติแข็งแรงการทำให้สติแข็งแรงเรียกว่าการเจริญสติการเจริญสติก็คือการรู้ตัวตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เช่นเราเดินเราก็รู้ว่าเรากำลังเดินเรากินเรารู้ว่ากำลังกินนะครับเราอาบน้ำเรารู้ว่ากำลังอาบน้ำเราพูดเรารู้ว่ากำลังพูดเราพูดกับใครเรารู้ว่ากำลังพูดกับใครแล้วก็ บริกรรมตามนะครับก็คือพูดในใจซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาเดินเปิดก๊อกน้ำปิดก๊อกน้ำอาบน้ำอย่างนี้เรียกว่าการเจริญสตินะครับเราทำอย่างนี้ต่อเนื่องทุกวันตลอดเวลาจะทำให้สติแข็งแรงเมื่อสติแข็งแรงแล้วสติจะประกอบกับจิตอัตโนมัติโดยที่กิเลสเข้าไม่ทันแล้วเราจะมีความสุขตลอดชีวิตนะครับ หลังจากนั้นเราจะไม่พบกับความทุกข์อีกเลยเพราะกิเลส หมดแรงไม่สามารถแข่งกับสติได้กิเลสจะไม่สามารถ ประกอบกับจิตได้เราก็จะไม่ทุกข์อีกเลยนี่คือวิธีการที่ผมใช้ในการ ดำเนินชีวิตในปัจจุบันครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารธรรมในรายการจะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะและปรางและจะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันอาทิตย์หน้าเพราะได้เวลาอีกแล้วค่ะเวลาที่ต้องขอลา ทำบุญทุกคราอย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล